นางเอกน้อยสีไม่รีบใกล้เลขสามค่อยแต่งแซวพี่พระเอกนิ้วนางว่างมาก รักเอยเตยหอมกันทุกวันเลยสำหรับคู่ของพระนางอาเล็กธีรเดชและโบเมลดา จากวันแรกที่คบกันถึงปัจจุบันก็หนึ่งปีกว่าแล้วแต่ยังมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย ล่าสุดสาวโบได้มาร่วมอีเวนต์ Make Your Own Havaianas Thailand สองพันยี่สิบสาม พร้อมอัปเดตความรักให้ฟังว่าช่วงนี้เทคิวให้กับการถ่ายละคร และภาพยนตร์จะออกนอกเมืองไปต่างจังหวัดบ่อยแต่ความรักกับแฟนหนุ่มรุ่นพี่ยังแฮปปี้ดี ยังได้เจอกันอยู่เรื่อยๆบางครั้งฝ่ายชายก็ขับรถมาหาที่บ้านส่วน plan สิ้นปีอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะตนอยากสวดมนต์ข้ามปีส่วนฝ่ายชายจะพาคุณแม่ไปเล่นสกี ส่วนข่าวดีขอแต่งงานโบมองว่ายังไม่ใช่ในเร็วๆนี้วาง plan ไว้สักอายุ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ค่อยขอก็ได้ เพราะกลัวมีลูกยากแต่ถ้าฝ่ายชายจะเซอร์ไพรส์ก็ไม่ติด